มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการรักไทยรักการอ่านค่ะ ปิดท้ายที่นิทานสำหรับเด็ก วันนี้ติมจะเล่านิทานอีสปเรื่องสมองลาที่หายไป ไปรับฟังกันเลยค่ะ ณ ป่าแห่งหนึ่ง สิงโตและสุนัขจิ้งจอกเป็นเพื่อนรักกัน พวกมันมักจะออกล่าเหยื่อและมาแบ่งปันกินกันเป็นประจำ วันหนึ่ง สิงโตคิดอุบายจัดงานเลี้ยงขึ้นมา และให้สุนัขจิ้งจอกเชิญลามาร่วมงานด้วย เมื่อลามาถึงงานเลี้ยงก็ถูกสิงโตและสุนัขจิ้งจอกตะปบตายทันที สิงโตบอกกับสุนัขจิ้งจอกว่า ข้าจะออกไปล่าเหยื่อมาเพิ่ม ระหว่างนี้เจ้าห้ามแตะต้องลาเป็นอันขาด มิฉะนั้นเจ้าก็จะกลายเป็นอาหารของข้าเช่นกัน พูดจบสิงโตก็เดินจากไป เวลาผ่านไปเกือบค่ำ สุนัขจิ้งจอกเริ่มทนหิวไม่ไหว จึงแอบกินสมองลาไป เมื่อสิงโตกลับมา ก็พบว่ากะโหลกของลาว่างเปล่า ท่านจึงถามสุนัขจิ้งจอกว่า นี่เจ้าแอบกินสมองลาก่อนข้าใช่หรือไม่ สุนัขจิ้งจอกนั้นก็แสนฉลาด จึงตอบไปว่า โธ่ท่าน ลามันมีสมองซะที่ไหน ถ้ามันมีสมอง มันจะโง่มาให้เรากินง่ายๆหรือ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีปัญญาย่อมหาทางออกได้เสมอ พุทธภาษิต ปัญญาพึงรู้ได้ด้วยการสนทนา